เอาล่ะมาต่อกันใน part สองกันดีกว่าค่ะ ใครยังไม่ได้ดู part แรกย้อนกลับไปดูก่อนนะ และคลิปนี้นะคะ มาตามสัญญาค่ะที่พี่แป้งชมจะพาน้องๆทุกคนนะคะ ไปเอาชุดเอลซ่ากันนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าชุดสวยมากๆแถม quest เนี่ยก็ทำง่ายอีกด้วยนะคะ หลังจากที่เราทำ quest เสร็จนะคะ เราจะได้ทั้งชุดผ้าคลุมแล้วก็รองเท้าที่เป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้ อย่างแรกเลยนะคะ ให้น้องเข้า map มานะคะ แล้วมาที่ล็อบบี้จากนั้นมาที่ประตูตรงนี้แล้วกด yes ได้เลยค่ะ ซึ่งเขาจะพาเรา warp ไปอีก map หนึ่งค่ะ ซึ่ง map นี้เป็น map ที่เราจะต้องทำ quest นั่นเอง ซึ่งพี่แป้งชมแนะนำให้น้องๆเนี่ยชวนเพื่อนเข้ามาเล่นสักสี่คนนะคะ เพราะต้องมาช่วยกันทำ quest นั่นเองค่ะพอน้องๆเดินเข้ามานะคะน้องๆจะพบกับโบกี้รางรถไฟที่สวยมากๆเลย มันจะมีทั้งหมดสาม chapter นะคะ คือ หนึ่ง สอง สาม นั่นเอง เราจะต้องเล่น หนึ่ง ก่อนนะคะ ถึงจะปลดล็อกไป สอง กับ สาม ได้ ให้น้องๆนะคะ เดินมาที่โบกี้แรกนะ chapter หนึ่งนะคะ จากนั้นเนี่ยน้องๆเข้าไปในวงได้เลยค่ะ เขาจะพาเราเข้าไปในโบกี้ chapter ที่ หนึ่ง ก็จะเริ่มขึ้นนะคะ จะมีวิดีโอน่ารักน่ารักให้เราดูด้วยนะคะ จากนั้นให้น้องๆเนี่ยเดินตรงมาเรื่อยๆ จากนั้นเขาก็จะ warp เราไปนะ ภารกิจของเรานั่นก็คือเราต้องทำกล่องของขวัญนะ เพื่อมอบให้กับซานต้าไปแจกคนอื่นนั่นเอง ซึ่งหากน้องๆนะคะเข้ามาเล่นทั้งหมด สี่ คนนะคะน้องๆจะต้องทำกล่องของขวัญทั้งหมด ยี่สิบแปด อันนะภายในเวลา สอง นาที ซึ่งวิธีการเล่นนั่นก็คือให้น้องเนี่ยหยิบของบนโต๊ะนะคะ แล้วดูว่าของที่น้องถือเนี่ยต้องใส่กล่องของขวัญอันไหนที่จะมีรูปลักษณะเหมือนกับของที่น้องๆถือนั่นเอง แนะนำว่าให้แบ่งและแจกแจงกับเพื่อนๆนะคะ ว่าใครจะถืออะไรนะคะน้องๆไม่งั้นมันจะตีกันแล้วมันจะไม่ทันเวลาเพราะหากหมดเวลาแล้วทำไม่ทันน้องๆจะต้องเริ่มใหม่นะคะ แล้ววิดีโอมันก็นานมากๆเลย หลังจากที่เรานะคะ สร้างกล่องของขวัญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะให้เราเนี่ยไปเล่น obby นั่นเอง ซึ่ง obby เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะคะ หากมีคนเข้าเส้นชัยแล้วหนึ่งคนเนี่ยเราก็จะ warp ไปพร้อมกับเพื่อนๆเลย หากเราตกน้ำนะคะน้องๆเขาจะมีมินิเกมให้เราเล่นนะ คือให้เรากดให้โดนสีเขียวนะ เพื่อเป็นการปลดล็อกเราให้เรากลับไปเริ่มต้นใหม่นะคะทำการเล่น obby แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่ง obby มันก็น่ารักแล้วมันก็ง่ายมากๆเลยค่ะอย่างพี่แป้งชมนะคะ ก็ไปไม่ถึงเส้นชัยเหมือนกันเพราะเพื่อนเข้าไปก่อนนะคะ หลังจากเข้าเส้นชัยแล้วเรียบร้อยเขาจะ warp เราไป chapter ที่ สอง โดยอัตโนมัติเลยค่ะ ก็ทำการนะคะดูวิดีโอไปเรื่อยๆก่อน จากนั้นก็เดินเข้าไปในบ้านค่ะ แล้วเขาจะให้เรานะคะขี่กวางเรนเดียร์นั่นเอง ซึ่งตัวเราเนี่ยห้ามชนกับสิ่งของนะคะ แนะนำว่าให้ขี่เข้าไปในวงกลมๆแบบพี่แป้งชม จากนั้นนะคะพอเราถึงเส้นชัยปั๊บเขาก็จะ warp เรามาอีกที่หนึ่งค่ะ แล้วรอเพื่อนแป๊บนึงก่อน ซึ่งภารกิจต่อไปนะคะ เราจะต้องทำการนั่งรถลากค่ะ หากเรานั่งคันไหนก็แล้วแต่นะคะน้องๆมันยังไงก็เจอประตูอยู่แล้วค่ะ จากนั้นให้กด E ที่ประตูนะคะ แล้วก็มาทำการนะคะกดแถบสีเขียวนะคะเพื่อทำการปลดล็อกประตูนะคะ เราจะไปใน chapter ที่ สาม กัน เพราะเรานะคะจะต้องไปตีบอสนั่นเอง ซึ่งบอสซานต้าของเราเนี่ยกลายเป็นตัวร้ายได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่เราเนี่ยจะต้องทำให้ซานต้าของเรากลับมาเป็นคนดีให้ได้นั่นเอง ซึ่งการตีบอสนะคะใน chapter ที่สามเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงประมาณ สิบ นาทีนะคะ ซึ่งมันคล้ายๆ quest ของราน่าในอีเวนต์ครั้งที่แล้วเลยค่ะน้องๆ ซึ่งครั้งนี้นะคะ เราเนี่ยจะต้องทำภารกิจในการโยนกล่องของขวัญใส่ซานต้าค่ะ เพื่อให้ซานต้านะคะเลือดลดหลอดจะอยู่ทางด้านบนนั่นเอง ซึ่งสักแป๊บหนึ่งนะคะ พอบอสมันจะตายเนี่ยมันจะ warp เรามาอีกที่หนึ่งนะคะ หากน้องๆเนี่ยเลือดลดจนหัวใจหายแล้วถูกแช่แข็งแบบนี้ให้เพื่อนๆนะคะ วิ่งมาในวงของน้องๆนะคะ แล้วก็ชุบชีวิตของน้องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะทำการโยนกล่องของขวัญใส่ซานต้าเหมือนเดิม พอซานต้านะคะเลือดลดนะคะจนตายนั่นเองนะคะน้องๆเท่ากับว่าอีเวนต์ครั้งนี้ของเราผ่านแล้วเรียบร้อยนะคะเหรียญตาเนี่ยมันจะขึ้นด้านขวามือซานต้ากลับใจเป็นคนดีแล้วค่ะทุกคน ทุกครั้งที่เราเล่นทุก chapter นะคะแล้วเราได้เหรียญตามานั่นหมายความว่าเราได้ของทั้ง สาม อย่างแล้วเรียบร้อยนั่นเองหากน้องๆจะเช็คนะคะว่าเราได้ของจริงๆหรือเปล่าเดินมาที่ตู้ได้เลยค่ะ แล้วกดที่ถ้วยทองนะคะแล้วเลื่อนลงมานะคะน้องก็เจอของทั้งหมด สาม อย่างที่เราเพิ่งไปทำมาเมื่อกี้นั่นเองค่ะหากน้องๆคนไหนที่ได้แล้วบ้างนะอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะ และ part ที่หนึ่งนะคะพี่แป้งชมได้แจกโค้ดให้กับน้องๆแล้วหากน้องๆชอบพี่แป้งชมนะคะมาทำคลิปอัปเดตนะคะ map Dress to Impress แบบนี้อีกนะคะกดไลค์พี่แป้งชมเยอะๆและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหากมีการอัปเดตหรือมาแจกโค้ดอะไรอีกพี่แป้งชมจะรีบมาทำบอกน้องๆเลยค่ะอย่าลืม login สิบห้า วันด้วยนะ